โรงพยาบาลสรรคบุรี เริ่มผลิตยาสมุนไพรเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยเริ่มจากการผลิตตัวยาง่ายๆ ปัจจุบันมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านสถานที่และด้านการผลิตที่มีคุณภาพผ่านมาตรฐาน
เริ่มต้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะทางโรงพยาบาลนะคะได้มีการผลิตยาสมุนไพรเบื้องต้นนะคะที่ใช้ง่ายๆนะคะในโรงพยาบาล ไม่กี่ตำรับนะคะทางจังหวัดนะคะได้ให้งบพัฒนาจังหวัดมานะคะเพื่อสร้างอาคารก็คือในส่วนของอาคารที่นี่นะคะเป็นอาคารแปรรูปสมุนไพรแล้วก็ผลิตยานะคะแล้วก็แล้วเสร็จได้งบได้เครื่องมือเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
อีกทั้งยังมีการรับวัตถุดิบสมุนไพรจากเกษตรกรในพื้นที่ เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้กลับคืนสู่ชุมชนอย่างยั่งยืน
เราจะมีการรับซื้อจากกลุ่มเกษตรกรนะคะทั้งในและนอกจังหวัดนะคะ ในจังหวัดนะคะเราจะมีอยู่ประมาณเจ็ดกลุ่มนะคะโดยสมุนไพรที่เราซื้อค่ะก็จะมีทั้งฟ้าทะลายโจรไพลขมิ้นตะไคร้มะระขี้นกนะคะเพชรสังฆาตใบมะขามกระเจี๊ยบแดงแล้วก็ตัว วัตถุดิบจากกัญชาค่ะ
วัตถุดิบที่ได้รับจากเกษตรกรถูกนำไปแปรรูปด้วยเครื่องมือที่ได้มาตรฐานและทันสมัยเข้าสู่กระบวนการผลิตจนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ยาสมุนไพรรักษาโรคที่มีคุณภาพและปลอดภัยตรงกับความต้องการของผู้บริโภค นอกจากนี้ทางโรงพยาบาลสรรคบุรียังศึกษาตำรายาของหลวงปู่สุขผลิตยาแผนไทยสไตล์โบราณออกมาได้อย่างมีคุณภาพนับเป็น Soft Power ที่สำคัญของจังหวัดชัยนาท
ในส่วนของเรื่อง Soft Power นะคะเรามองว่าในส่วนของ Soft Power เราอะค่ะจุดเด่นของจังหวัดเราเนี่ยจะเป็นเรื่องของเอ่อสายมูนะคะเกี่ยวกับเกจิอาจารย์ดังๆนะคะแต่ทีนี้ในส่วนของยาแผนไทยเนี่ยอาจารย์ที่เกี่ยวข้องกับเราเลยก็คือหลวงปู่สุขนะคะท่านได้มีการเขียนตำรายาส่งต่อรุ่นต่อรุ่นมานะคะในในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชัยนาทเนี่ยได้มีการนะคะถอดในส่วนของตำราออกมานะคะแล้วในส่วนของงานผลิตยาแผนไทยโรงพยาบาลสันเนี่ยเราก็มีการดึงตำรับยาของหลวงปู่สุขอะค่ะมาใช้เป็นผลิตภัณฑ์อยู่นะคะก็คือมีในส่วนของลูกประคบเส้นปัตคาดนะคะ มีในส่วนของยาลมร้อยแปดจำพวกนะคะแล้วก็น้ำมันแก้กระษัยค่ะในส่วนของยาสมุนไพรในโรงพยาบาลสรรคบุรีนะคะ สามารถ เข้ารับบริการได้ในส่วนของ โรงพยาบาลในเครือข่ายในเขตสุขภาพที่สามของเราได้นะคะในในทุกจังหวัดนะคะ ถ้าสมมติสนใจจะเข้ารับบริการในส่วนของโรงพยาบาลสรรคบุรีก็สามารถมาติดต่อได้นะคะแล้วก็เข้าตรวจกับแพทย์แผนไทยแล้วก็รับยาสมุนไพรที่ผลิตจาก ต้นน้ำที่เป็นในส่วนของจังหวัดชัยนาทของเราได้ค่ะ
โรงพยาบาลสรรคบุรี เต็มไปด้วยศักยภาพ พร้อมสำหรับการดูแลรักษาผู้ป่วยทุกคน ด้วยยาสมุนไพรพื้นบ้านที่ได้มาตรฐาน เพื่อสุขภาพที่ดีของเราทุกคน